ยเป็นไงคะความรู้สึก
เหนื่อยค่ะ
<laughs> ดีใจไหม
แต่ดีค่ะดีใจดีใจ
อ่าดีใจเนาะ
ก็มันต้องฝึกอะนะคะอันนี้
อืมมันต้องฝึก
แต่ก็
แล้วก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จไหมคะ จากที่ได้ใช้เวลาเรียนมาสองวัน
ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ
อืม
ต่อด้วยเราก็ต้องไปฝึกฝนนะคะ ไปต่อยอดด้วยการฝึกฝนพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้มีรสมือที่มหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์ในการนวดหน้าดีดเส้นนะคะ นวดหน้าดีดเส้นอุ่นถึงหลังเบาทั้งตัวโดยที่ไม่ต้องนวดตัวนะคะ จริงไหมคะคุณพี่
ครับจริงครับ
confirm ใช่ไหมคะ
ครับ confirm ครับ
โอ้โห เยี่ยมนะคะ เยี่ยมเยี่ยมมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติรีวิว
ครับขอบคุณ
อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคะ บอกจากความรู้สึกจริง ๆนะคะว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ลดมือและสัมผัสระบบนะคะ ระบบของกล้ามเนื้อมันได้คลายการเกร็งนะคะ